สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาเฉลยคนผู้ที่โชคดีนะคะ ที่มาร่วมสนุกค่ะ รับการแจก ก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะคะ ก็เดี๋ยวมามาดูกันเลยค่ะ มาจับฉลากนะคะ แอนก็นับไปแล้วนะคะ อันนี้มีมีสิบแปดมีสิบแปดคอมเมนต์นะคะ ก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ใส่แก้วมาแล้วก็มา มาจับฉลากกันเลย อ่าเดี๋ยวมาดูก่อนก็ได้นะคะว่าใครบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณไพบูลย์ดูที่จากปราจีนบุรีนะคะ คุณสิริการนะคะ จากจังหวัดสระแก้วคุณสิริการนะคะ ก็คอมเมนต์มาสองคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็คุณดุษฎีไม่แน่ใจนะคะภาษาอ่านอ่านไม่ออกค่ะภาภาษาไทย คือภาษาเขียนมาเป็นอักษรอังกฤษนะคะ จากลำปางค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์แล้วก็คุณรุ่งโรจน์โอเคก็มาจากนครสวรรค์นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จากเชียงใหม่นะคะทำรงนะคะ น่าจะอ่านว่าทำรงนะคะ คุณรุ่งริยานะคะ ก็จากจังหวัดลำปางค่ะอ้าว คุณฉิมพิรมบอกว่าแจกจริงนะครับ ก็นี่แหละค่ะ แจกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะมาประกาศนะคะออยู่เป็นคนกรุงเทพนะคะ คุณเดคุณแสนดาว คุณกุลภาพรนะคะแล้วก็คุณกุลภาพรเนี่ยมาจากนนท์นะคะ นนทบุรีอ่าก็อีกคนนึงก็อ่านไม่ออกนะคะ โทษทีนะคะ กรุงเทพอ่าชิมชิมพิรม เออ อ๋อ <laughs> ชิมพิรมบอกบอกว่าคุ้นๆนะคะ บอกว่าแจกจริงเหรอครับอ่าจังหวัด อยู่จังหวัดน่านนะคะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ คุณชิมพิรมขอให้โชคดีนะคะ เอ่อ แล้วก็ อยู่กรุงเทพนะคะ คุณปิยนันท์นะคะ อ่า กรุงเทพนะคะ คนนี้อยู่ กรุงเทพเทลสีไม่แน่ใจว่าอ่านออกหรือเปล่านะคะ วัชชาภูเก็ตนะคะ เอ่อแล้วก็คุณอำนวยค่ะ อยู่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เอ่อ Glory Future นะคะ ก็อุดรธานี ขอบคุณค่ะ วัชชา อ่านี่ก็ ยังไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรค่ะ คนอันนี้นะคะ แต่ก็จะให้นะคะ แต่ก็จะให้นะคะ อ่า ภูเก็ตค่ะ คือคอมเมนต์มาสองอันนะคะ ก็เลยให้อันเดียวก็แล้วกัน อันนี้ อันนี้ขอบคุณนะคะ ที่คอมเมนต์สองอัน อ่า ทรัมป์ สี่สิบห้านะคะ จังหวัดนครปฐมขอบคุณนะคะ รุ่งริยานะคะ อ่า ก็ มี คอมเมนต์สองครั้งนะคะ โอเคค่ะ ก็นับนับได้แล้วอ่ะสิบแปด สิบแปดคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวก็จะมา มาจับกันเลยนะคะ คือเขียนใส่ แบบอันนี้แบบ แบบสมัยเก่านะคะ อ๋อสิบสามค่ะ คอมเมนต์ที่สิบสาม นี่นะคะ คอมเมนต์ที่สิบสามค่ะ อ่า นับไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รุ่งริยานะคะ ก็ขอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ อ้าว คนที่สองนะคะ เอาคนให้ทั่วๆนะคะ รับไปเลย อันนี้ หมายเลขที่สิบค่ะ โอเค คอมเมนต์ที่สิบนะคะ ก็คือ หนึ่งนับไปเลย สอง สามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ คุณชิมพิรม <laughs> เขาได้จริงๆนะคะ เขาได้ชิมพิรม ชิมพิรมสมพิพงศ์สม พิพงศ์ โอเคค่ะ ก็คอมเมนต์มาใน Facebook หรือคอมเมนต์มาในนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ เดี๋ยวนับข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณอำนวยกระจ่างแจ่มนะคะ คุณอำนวยกระจ่างแจ่ม โอเคค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ อีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งนะคะ หมายเลข สิบห้า ก็เดี๋ยวนับจากข้างบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ Glory Glory นะคะ Future โอเคค่ะ ก็ได้สี่ท่านนะคะที่โชคดี ก็คือคุณรุ่งริยาจารุเนตรรัศมีนะคะ แล้วก็ชิมพิรม สมพิพงศ์ อ่า แล้วก็คุณอำนวย ตระกระจ่างแจ่มนะคะ แล้วก็คุณกอเรียฟิวเจอร์นะคะ ก็ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอให้แจ้งมานะคะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อใครสละสิทธิ์นะคะ ก็จะจะมาแจ้งกันใหม่อีกนะคะ จะมาแจ้งกันใหม่อีกนะคะ ก็มาจับฉลากกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า แล้วทีนี้ก็ใครที่ อ่า ใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวก็จะแจกอีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นหมวกหรือว่าเป็น เป็นเหรียญทรัมป์ก็รอดูนะคะ ตอนที่ ครบ subscriber สามร้อยหกสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็จะแจกอาจจะแจก เดือนละครั้งก็ได้ค่ะ อาจจะแจกเดือนละครั้ง เออ ทุกสองเดือนอะไรเงี้ยเนาะ ครั้งหนึ่งจับฉลากกันค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ